สวัสดีครับคุณผู้ใช้สมาร์ทโฟนชาวครอบครัว OPPO ทุกท่านนะครับ วันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าเบอร์โทรด่วนเบอร์โทรฉุกเฉินในมือถือ OPPO ที่เป็นระบบ ColorOS 12 นั่นเองนะครับ โดยการตั้งค่าใช้งานนี้นะครับจะมีด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบแรกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือการตั้งค่าเบอร์โทรด่วนผ่านแอปการโทรของเราที่เราใช้โทรทั่วไปนั่นแหละครับ ก็คือแอปพลิเคชันนี้นี่เองนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวแอปเลยครับ ปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาในแอปการโทรแล้วนะครับ ให้เราเรียกใช้แป้นป้อนเบอร์โทรนะครับ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราเรียกแป้นกดเบอร์แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถเซตได้เลยนะครับ ว่าจะให้เบอร์ไหนเป็นเบอร์โทรด่วนอะไรบ้างนะครับ โดยยกเว้นเบอร์1นะครับ เบอร์1เนี่ยจะเป็นการตั้งรับข้อความเสียงนั่นเองนะครับ ส่วนแป้นเบอร์2ถึง9เนี่ยเราสามารถตั้งค่าเป็นเบอร์โทรด่วนได้ครับ โดยวิธีการตั้งก็ง่ายมากๆครับ ให้เรากดค้างที่ตัวเลขที่เราต้องการตั้งนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งที่เบอร์ 5 แล้วกันนะครับ เราก็มากดค้างที่ตัวเลขเบอร์ 5 นะครับ กดค้างเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เรากดค้างนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นให้เราเลือกที่การตั้งค่าครับ ปึ๊บพอเลือกที่การตั้งค่าแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาที่รายชื่อเบอร์โทรที่อยู่ในเครื่องของเราเลยนะครับ จากนั้นคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยครับ ว่าจะตั้งเบอร์ไหนเป็นเบอร์โทรด่วนนะครับ อย่างในที่นี้ผมจะเลือกเป็นเบอร์นายตึงนะครับ เราก็กดเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวเลข 5 เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ที่ผมตั้งไว้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการโทรด่วนเบอร์นายตึงเนี่ย ผมก็แค่เข้ามาในแอปการโทรนะครับ แล้วก็กดค้างที่ตัวเลข 5 ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะโทรเบอร์นายตึงให้อัตโนมัติเลย ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็นเบอร์ 3 นะครับ เราก็กดค้างที่เบอร์ 3 ไว้ครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่การตั้งค่านะครับ ปึ๊บ จากนั้นมันก็จะเด้งมาที่หน้ารายชื่อเบอร์โทรในเครื่องของเรานะครับ เราก็เลือกได้เลยครับว่าจะเซตให้ปุ่มเบอร์ 3 เนี่ยเป็นเบอร์ไหนนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นในอนาคตถ้าเราต้องการโทรด่วนเบอร์ไหน เราก็กดค้างเบอร์ที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นเบอร์ 3 เราก็กดค้างไว้เลย ก็จะเป็นเบอร์นายตึงทันทีตามที่เราเซตไว้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าเบอร์โทรด่วนในรูปแบบที่ 1 นะครับ เอาละครับกลับออกมาหน้าหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่2นะครับ ซึ่งรูปแบบที่2เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าเบอร์โทรฉุกเฉินฉุกเฉินจนกระทั่งไม่สามารถกดเข้าแอปพลิเคชันอื่นได้นะครับ โดยเราจะใช้ตัวปุ่มเปิดปิดนะครับในการใช้คำสั่งโทรฉุกเฉินนั่นเองนะครับ เอาละครับมาดูวิธีการเซตกันเลยนะครับ โดยเราจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันการตั้งค่าของเครื่องนะครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาในแอปการตั้งค่าแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ หาเมนู ความปลอดภัยและกรณีฉุกเฉินนะครับ เมนูนี้เลยนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูความปลอดภัยและกรณีฉุกเฉินแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนูแรกเลยครับ ก็คือผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มเพิ่มครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอกดที่ปุ่มเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะลิงก์มาที่หน้ารายชื่อการโทรของเรานะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกรายชื่อเบอร์โทรที่เราต้องการให้เป็นเบอร์ฉุกเฉินได้เลยนะครับ อย่างในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็นเบอร์นายตึงนะครับ กดเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเลือกเบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่เครื่องหมายถูกที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเซตเบอร์โทรฉุกเฉินได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมสามารถเพิ่มได้หลายเบอร์นะครับ โดยสามารถกดที่ปุ่มเพิ่มแล้วเพิ่มเบอร์โทรได้เรื่อยๆ ตามใจเราเลยนะครับ และหลังจากที่เราเซตค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะครับ โดยวิธีการเรียกใช้การโทรฉุกเฉินในรูปแบบที่2เนี่ยเขาจะให้เรากดที่ปุ่มเปิดปิดย้ำๆ5ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ซึ่งนายตึงหนึ่งแนะนำให้คุณผู้ชมกดเร็วๆนะครับ5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาที่โหมดฉุกเฉินเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีเบอร์ที่เราเซตโทรฉุกเฉินไว้นะครับ นอกจากนั้นนะครับในโหมดนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันช่วยเหลือที่อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสัญญาณ SOS แบบนี้นะครับ ไฟขอความช่วยเหลือนะครับ หรือว่าจะเป็นเสียงแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเรียกให้คนอื่นเข้ามาดูเรานะครับ ในกรณีที่เราฉุกเฉินจริง ๆ นะครับ ล้มแล้วก็พูดไม่ได้อะไรประมาณนี้ เราก็สามารถใช้เสียงนี้เรียกคนอื่นได้นะครับ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ก็เป็นการโทรฉุกเฉินในรูปแบบที่ 2 นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสะดวกแบบไหนเลือกใช้แบบนั้นได้เลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีการตั้งค่าเบอร์โทรฉุกเฉินของมือถือ OPPO ในระบบ ColorOS 12 นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ใช้งานมือถือ OPPO ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย